ลิฟต์เคลื่อนลง แต่ระหว่างนั้น เขาได้ยินเสียงเคาะประตู ดังตามลงมาเรื่อยๆ คืนนั้นเขารอดมาได้ แต่ใจยังสั่น เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง และได้รู้ว่าหลายปีก่อน มีคนไข้หญิง กระโดดลงมาจากชั้น ยี่สิบ ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตทันที หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหลายคนเคยเห็นเธอเดินวนอยู่แถวแถวลิฟต์ บางคนได้ยินเสียงหัวเราะ บางคนเจอเธอยืนหันหลัง แต่ทุกครั้งถ้าเรียกเธอจะหันมา ไม่กี่วันต่อมา เขาต้องอยู่ทำงานดึกอีกครั้ง ครั้งนี้เขาตั้งใจจะไม่ขึ้นลิฟต์คนเดียว แต่โชคร้ายเหลือเขาอยู่เป็นคนสุดท้าย และลิฟต์ก็หยุดที่ชั้น ยี่สิบ อีกครั้ง ที่ชั้น ยี่สิบ ประตูลิฟต์เปิดเอง เขาเห็นเตียงเข็นคนไข้ ค่อยๆ เคลื่อนออกมาช้าๆ แต่ไม่มีใครเข็น และบนเตียง มีร่างผู้หญิงในชุดคนไข้ นอนนิ่ง ตาเบิกโพลง